โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับรถน้องโด่งคันเดิมนะครับ วันนี้เพิ่มเติมก็ Kick Sensor กับตัว อุ่นเบาะเดี๋ยวเรามาดูตัว Kick Sensor ก่อนเดี๋ยวเชิญน้องโด่งครับ นี่ แบบ smooth smooth เลยนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาครับ พี่ขอกุญแจรถหน่อย ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Mazda 2 แต่ใส่คอนโซล CX-3 นะครับ นี่ เรามาดู panel นะครับ ตัวนี้ที่เราเพิ่มเติมคือตัวนี้ นะฮะ นี่นะครับ เป็นไงล่ะ ดูมีความเป็นตัวนอกมากๆตอนนี้ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคอนโซล CX-3 นะครับ เพิ่มช่องตัวนี้ พวงมาลัยก็เป็น Ken Style นะครับ นี่เฟี้ยวมาก นี่ทีเด็ดตัวนี้เลยนี่ Ambient Light ตัวนี้ กระจก frameless นะครับ หรูหรา